ผู้ป่วยเส้นเลือดในสมองแตกที่แขนเกร็งงอแบบนี้อยู่บ่อยๆ ถ้าอยากยืดได้ง่ายขึ้นต้องทำตามนี้ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดบันทึกให้ด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้เรามีท่าออกกำลังกายและท่าบริหารมาฝากกันค่ะ อีกหนึ่งอาการที่มักจะพบได้บ่อยในผู้ป่วยเส้นเลือดในสมองแตกนะคะ ก็คืออาการมือเกร็งค่ะทำให้เวลาที่เราเดินนะคะ ไม่สามารถแกว่งแขนได้อย่างปกตินะคะ อาจจะค่อยๆ เริ่มจากการยืดก็ได้ค่ะ ยืดไปเรื่อยๆนะคะ โดยให้เราใช้มือทั้งสองข้างนะคะ ประสานกันไว้ในลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ค่อยๆออกแรงเหยียดขึ้นไปอย่างนี้ แล้วก็ค่อยๆดึงกลับมาค่ะ ค่อยๆไปไม่ต้องกระชากหรือว่าทำเร็วนะคะ ไปอย่างช้าๆนะคะ นับไปเรื่อยๆได้เลยนะคะ สักประมาณ สิบ ครั้งถึง สิบห้า ครั้งนะคะ ท่านี้นะคะก็จะช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อนะคะ และก็สร้างความแข็งแรงให้กับแขนข้างที่อ่อนแรงได้ค่ะ การทำงานของแขนนะคะ อาจจะต้องใช้เวลาในการออกกำลังกาย หรือว่าระยะเวลาฟื้นฟูสักประมาณหนึ่งนะคะ เน้นทำทุกวันนะคะ สม่ำเสมอ ก็จะทำให้เราแข็งแรงกลับมาได้ใกล้เคียงกับปกติค่ะ ตอนนี้เรามีให้บริการทำกายภาพบำบัดถึงที่บ้านแล้วนะคะ ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลค่ะ ถ้าสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ